สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ไม่ทราบว่าโครงการหนึ่งล้านกล่องนี่ข้าวหนึ่งล้านกล่องนี่ดำเนินไปหรือยังครับถ้ายังนะครับ ขอความกรุณานะครับ เอาเงินตรงนั้นน่ะไปช่วยเหลือชีวิตคนดีกว่านะครับ ข้าวกล่องน่ะมีประโยชน์จริง แต่ว่ามันอิ่มแค่มื้อเดียวนะฮะ คิดให้ดีๆนะครับ หนึ่งล้านกล่องสามารถช่วยชีวิตคนได้เป็น พันๆคนนะครับ มหาศาลเลยนะครับ ช่วยชีวิตคนได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ นะครับทำยังไงเลยครับ ก็สร้างโรงพยาบาลสนาม ประจำตำบลนะฮะประจำตำบลประจำอำเภอก็ได้นะครับ นะครับสี่สิบล้านบาทเนี่ยก็ถ้ากล่องละสี่สิบ สี่สิบบาทก็สี่สิบล้านบาทนะครับสี่สิบล้านบาทนี่สามารถ สร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามได้ หนึ่ง หนึ่งร้อยอำเภอเชียวนะครับหนึ่งร้อยอำเภอนะครับทั่วกรุงเทพ ทั่วกรุงเทพมีกี่อำเภออันนี้ผมไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยนะผมก็ไม่ทราบแต่มันสามารถสร้างได้หนึ่งร้อยอำเภอถ้าหนึ่งร้อยอำเภอ ถ้าอำเภอไม่นั่นก็ย้ายมาที่ตำบลก็สร้างได้หนึ่งร้อยตำบลนะครับ หนึ่งร้อยตำบลนี่จะเข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดนะครับ ถ้าอำเภอยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามตำบลเนี่ยเข้าถึง ประชาชนได้มากที่สุดประชาชนจะมีกำลังใจขึ้นมาเยอะนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะแยกผู้ป่วยออกจากบ้านนะฮะที่กักตัวอยู่ในบ้านนะไปไว้ที่โรงพยาบาลสนามตำบลนะครับ หนึ่งร้อยตำบลนะฮะสี่สิบล้านบาททำได้นะครับ นะครับ พอเตียงราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยถ้าเราซื้อเยอะๆมันก็เหลืออยู่พันกว่าบาทพันกว่าบาทนี่อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าตำบลก็ได้นะครับ นะฮะไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าท่านคิดยังไงนะครับ นะครับ ข้าวกล่องหนึ่งล้านกล่องมันอิ่มได้แค่อิ่มเดียวนะฮะแต่สี่สิบ สี่สิบล้านบาทเนี่ยมัน ช่วยคนได้ทั้งหมดละสี่สิบ ช่วยคนได้ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยตำบลใช่นะครับ นะฮะประชาชนจะมีความอุ่นใจขึ้นมาอีกเยอะนะฮะคือแยกผู้ป่วย ออกจาก ที่กักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลสนามตำบลด้วยความดูแลของ โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลนะครับ นะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสมนะครับ ดูแลได้นะครับ อาจจะมีแพทย์ประจำตำบล ก็มีแพทย์ประจำตำบลอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งคนใช่ไหมครับดูแลได้นะครับสำหรับสองร้อยเตียงสองร้อยเตียงนั้นก็แยก ผู้ป่วย เริ่มต้นคือผู้ป่วยสีอะไรสีเริ่มต้นเนี่ยนี่ ผู้ป่วยสีเขียวผู้ป่วยสีเหลืองอ้าวมันก็ยังแยกกันได้เพื่อไม่ให้มาให้มารวมกัน จากเบา จากเริ่มต้นจากกักตัวแล้วก็ติดเชื้อ นะครับ เพื่อแยกออกจากครอบครัว ไม่ฉะนั้นครอบครัวอยู่สิบคนก็ติดทั้งหมดสิบคนนะฮะติดเพียงคนเดียวนำเข้ามาอยู่ในครอบครัว ผู้เฒ่าตายายก็ติดไปด้วย ที่ผมดูข่าวนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนโอ้ ติดมาคนเดียว ติดมาคนเดียวกับติดเป็นทั้งครอบครัวเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณ ให้ผู้ผู้ติดเชื้อกักตัวอยู่ในบ้านมันก็ติดกันหมดสิครับ ที่ยอดไม่เยอะไม่ไม่ลดลงเลยเนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยต่อวันเนี่ยตายกว่าร้อยกว่าคนเนี่ย ก็เพราะเกิดจาก ติดกันภายในครอบครัว เพราะว่าเตียงไม่พอใช่ไหมที่โรงพยาบาลเตียงสนามโรงพยาบาลไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นที่จังหวัดก็ไม่พอเพราะฉะนั้นมาจัดที่ตำบลดีกว่าฮะมันใกล้บ้าน ใกล้บ้านใกล้ประชาชนมากที่สุด สามารถเดินเข้าไปได้เช็คเข้าไปได้ ง่ายๆนะครับ ทำเถอะครับ ไอ้เงินข้าวกล่องสี่สิบล้านบาทเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยตำบลนะครับ นะครับ แต่ใครจะอะไรก็ช่างนะครับช่วยเหลือกันเถอะครับสามัคคีกันนะครับตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใครไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของกูนะฮะแต่ถ้า เรื่องยังเป็นของมึงของกูอยู่อย่างนี้ถ้าติดเชื้อขึ้นมาแล้ว อย่าอย่ามาร่ำไห้ร้องไห้นะครับ มาไลฟ์สดร้องไห้ร่ำไห้กันไม่มีใครมาช่วยเหลือนะครับตรงนี้ถ้าเป็นกระบอกเสียงกันได้ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันพูดช่วยกันอะไรให้มันเกิดโรงพยาบาลสนามตำบลขึ้นมาให้ได้นะครับ นะครับด้วยโครงการข้าวหนึ่งล้านกล่องเนี่ยมันจะช่วยประชาชนได้มากมหาศาลนะครับ นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ